สวัสดีครับพี่น้องครับหน้าแดงไม่ยาวมาแล้ว มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึงคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเขายามเบ็ดนะครับยามเบ็ดเราเบ็ดช่วงนี้เป็นนาเบ็ด
ยามเบ็ด
ไปใส่บ่ได้ใส่แต่เบ็ดให้พี่น้องให้เบิ่งอยู่นี่อ้าวแม่นพ่อสารงานต่อคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
ไป
ไม่ได้ใส่ดี
ไอ้เสื้อแดง
โอ้พี่ใส่
ไอ้เสื้อแดงเป็น ผู้ยามเพื่อเขาล่ะพี่น้อง ไป ช่วงนี้ ยัง
โอเค
เอ้า อุ้ยหลังแรกแขกมันพี่น้อง
ลัง <laughs> ปลาเข็งปลาเข็ง
หลังแรกแขกมันหลังแรกแขกมัน
ตัวขาวงามจ้ะ
โอ้โอ้น้ำมันขาวเนาะ
โอ้น้ำมันคุณ
มื้อนี้ม่านพากันมาใส่อยู่หน้าพี่น้องเพิ่น มันเป็นนั่นเขาเจ้าดำน้าใหม่ไงพี่น้องดำน้าใหม่
อืมปลาบอกหอยไหม
<laughs> แต่ว่าหอยนี่บ่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ยัง
หลายแฮง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยัง
ปลาเข็งปลาเข็ง เอ๊ะปลาเข็งนี่สำคัญไหม
<laughs> ขนาด จับบ่ถึกหม่องมันปากมือตาปลาเข็ง
ปลาเข็งไง
แม่น
เป็นฉันนะ โอ้ยเห็นหงเลยพี่น้องเลย
<laughs> เอาแว่นตายืมแว่นตาบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> อย่า
ใกล้จะได้ใส่เป็นจ่าเดียว
<laughs>
ฮะมันหมานเด้อ
เสียบเสียบเสียบ ไป หลังต่อไปพี่น้องหลังต่อไป
โอ้ยยังอยู่
หลังนี้ บ่ถือกบ่ถือกไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปน้ำกัน ฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียง อันนี้อีสานบ้านเฮาอีแท้แน่นอน
บอกหอยไหม
ป๊าดบ่แม่นธรรมดาพี่น้องดำปื้อๆเห็นบักหอยทั้งนั้นเด้นั่นเที่ยวเห็นดำๆนั่น ต้องเว้าถึงได้จะว่าเขาเขาเจ้าดำไว้จนว่า
บอกหอยกินเบิดกัน
มีตั้งแต่ เป็นวางเป็นวางอยู่ โอ้ยหอยกินเบิด
บอกหอยกินเบิดกันนี่
หลายคักหลายเนี่ย ดอนติพ่อ
มันหลับ
ไปไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าเฝ้าเปิดเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้าเซ็งแม่น้ำพ่อก็อาจารย์ตายหาเฮ็ดแต่แนวเก่าหมู่เบิ่งพะนะ
ไปได้บ่ได้
<laughs> เฮ็ดได้แต่นี่แหละพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้ก็สิ เน้นๆไปทางหาปูหาปลานี่ละเนาะ เอ้า ว่างได้ก็พอ ถึกปลาถึกปลาอีกแล้วพี่น้องบูมาทั้งพี่ บูมา โอ้
ตาย
อิหยัง
ตาย
โอ้ จักว่าถึกตะเหิงถึกแต่ตะใส่ที่แรกคุณบ่เนี่ยเหรอ
ใส่มาพี่น้อง
อืม
คือจนตาย
ตาย อืมอ่ะพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง
ปลาโต้บอกว่ากินของงามว่า
ป๊า ดบักหอยกินข้าวเฮ็ดตูดโปดอยู่ มาเหลียวหมกเดียใจแท้
กินแต่สัก
เขาเพิ่นดับใหม่ๆน่ะพี่น้อง อยู่ข้างป่าอ้อยจ้อยแม่นี่ <laughs> บูป่าอ้อย <laughs> นะพี่น้องเพิ่นละ ว่าป่ามันนั่น บ่อนอยู่มาใส่เบ็ดแน่ว่าสั่นเพิ่นว่า บูไปน้ำกันเนาะข้างป่าอ้อยเนี่ยพี่น้องไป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 น้ำกัน ยังพ่อ ยังยัง
เดี๋ยวได้เบิ่ง หาทางออกก่อน
ยัง
ปลาที่สังเกต
โอ้ยังเนาะ
ปลาเข็งไง
โอ้ โอ้ย เกี่ยวคักเกี่ยวแน่
โอ้เจ้าดำให้เพิ่น
เอา เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ โอ้ยจนได้เลย
มันดำไหม
ดับไว้ดับไว้
ไม่โอ้
หมอ
วันปลาดุก
ว่านปลาดุกติดมา ส่วนน่ะโอ้โหเข่งใหญ่เข่งใหญ่ เข่งใหญ่เข่งใหญ่
นี่
นี่เอาพอได้อยากได้กินน้ำกันนี่แล้วนะพี่น้องเนาะ
ปลาเข็งมันตัวงาม
เอาไว้อีกคือเก่าเฮ็ดไว้อีกคือเก่า
ถืออีกแล้วถือ
ยังก็พอ
ถือก็
เอา
โอ้เลี่ยนหลังเลย
โอ้ถึงเดียนหลังเลยตัวนี้กลางป้าไว้
โอ้เนี่ยรุดอ่ะโอ้ยปลาเข็ง
อุ้ยไปเขียงไงหลุด
โอ้ยจูนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาไหมเอาไหม ถึงเดียนหลังเลย เอาขึ้นมาท่านมาท่านได้แสดงว่าหอก็ไม่กินไหมมาท่านได้เลิก
อืม
เอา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 ไหมเอาไหมเอาไหม
ถือเลี่ยนหลังเลย ปลาเข็งไง มีตัวงามตัวละ
อยู่ข้างป้าไว้เด้นี่พี่น้องน้ำตื้นๆหนึ่ง ไปไปไปน้ำกันไปน้ำกัน
ไล่จ๋าด้วยพี่น้องเลย
หลายตาก็อดเอาอดเอาพี่น้อง ยังก็พอ
ปากว่า
ยังปะคอเอามาขึ้นมาให้ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
ได้แล้ว ไอช็อต
อืม
ปลาขอปลาขอปลาขอ
เอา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  โอ้ยมื้อนี้ไอ้เสียแรงคือหมันเด้
สองคอสองเข็งแล้ว
ปะโตปะโต อันใส่เบ็ดอยู่ในป่าอ้อยกับมัน <laughs> ทั้งต้นอ้อยพี่น้อง
บัจจิมา บัจจิมันมาในป่าไว้ดิ
ไม่หมาในป่าอ้อย
ยังวะ ก็เป็นนั่นวะ
โอ้ยหมุนไปบ่ได้หรอกพี่น้อง
คือปลาคอ
ยัง
คือปลาคอ
เจอปลาค่อยอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
เหมือนตัวง่ายเลย
โอ้ยโอ้ย
พูดอะ
โอ้ยโอ้ยแม่ลำเปาบ่เห็น
พูด
โอ้ยหมุน
ตัวง่ายเลย
หมุนป่าอ้อยมาหมุนไปหากันบ่ได้โอ้ยน้องบางเนี่ยบางพี่น้องอยู่คนละทีม
ปลาไหวมันตีก็ให้หน้าปลาเขาเนี่ย
โอ้ ย ป่าอ้อยมันติดกันกับป่าเขาพอดีแม่บูมา ฟังเสียง เขียดเสียงนี่หน่อยดูพี่น้องอินแอดอินแอดอยู่ในป่าอ้อย
แดดแดดแดด นี่แล้วบรรยากาศบ้านเฮา
เอ้ย เอามามาแม่บูมาก่อนเด้อ
ไปงานก่อน
บูก่อนบูก่อน อย่าไล่ตาพี่น้อง อืม ได้ละ เบียดอยู่ทางใดเนี่ย
อยู่หันนู่นบ่
โอ้ยไป หึ อย่ามาก่อนพอจะตายแล้วพี่น้องอื้อหึหึ หึพ่อพ่อพ่อ พ่อ
พ่อยัง พ่อยัง
พ่อพ่อมาเบื้องหลังนี่ มาเบื้องหลังนี่
ล่มเนี่ย
มาเบื้องหลังนี่มาเบื้องหลังนี่
ไม่ยังอ่ะอุปะควาอุปะควาอุปะควา อุปะควาอุปะควา
เอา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  โอ้
อ่า
โอ้ตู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 
จับ
โอ้
พี่น้องเห็นบ่เนาะไม่พ่ออยู่ไกล
เห็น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 
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่ เข้าใกล้กันก็บ่ได้ <laughs> นี
ใส่ของสัก
่ ใส่ของซะก่อนเถอะอันดับแรก
เอิ้นแต่พ่อพ่อพ่อยังเนาะวะโอ้พ่อป่า
พ่อปลาพ่อปลา พ่อพ่อพ่อมาเบื้องหลังนี่อีกพ่อ พ่อ พ่อมาเบื้องหลังนี่อีก
เลื่อนหลังเลยจี
เลียนหลังเลย
ยังวะ
เบื้องหลังนี่มาเบื้องหลังนี่ อันนี้ปลาเข็งพ่อปลาเข็ง เห็นตัวอยู่ปลาเข็ง
ว่าเบิ่งดีๆตัว
ว้าหลังต้นนาพุ่นกระทึก
ถึงได้หรือจี
ปลาเข็งปลาเข็ง
อันนี้ไปเข่งพี่น้อง
เข็ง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 เอาเบื้องหลังนั่นอีแม่เลี้ยวไปเห็นหลังนั่นอีกแล้ว
เฮ้ย เอาแล้วก็คือว่ามันป่าเนาะ
แม่นแม่น มามามา นี่กระทึกนี่กระทึก อันนี้ปลาอย่างน้อนี่เนาะ
ไอ้เนี่ย
จักบ่รู้คือกัน แดนเจียวอยู่นี่ แดนเจียวอยู่นี่ บ้า เจียง
เข่งไง ไอ้
เออ
ป้าเป็นตะปิ้งแซ่บจ้ะ
เออ โอ้ดีใจดีใจตื่นเต้นถึงเล่นหลังอะเลิศ
เอาปัด เป็นน้ำมันยังพ่อย่างก่อนมั้งเหร
อ่า ไปก่อนอีกก่อนนะ
ย่างเบิ่งมีอีกวะ
ไปก่อนอีกก่อนนะ บูป้าอ้อยไปก่อนไปจะตายก่อนนะ ตายตายอย่าไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มาหลังนี้มิดจีรี หลังนี้เป็นมิดเบิ่งกัน
ปวดแล้วนะ
มาหลังนี้พ่อก็เป็นเจียวหมูจุกกุบกุบบางทีบังดู
กินหมูจุก โอ้ บุหลุด
โอ้หลุด
โอ้หลังหลุดพี่น้อง
มันหลุดมันหลุดหมูจุบปูบเลย หลังนี้เป็นไงพ่อ มองเด้อ มองเด้อเบิ่งหลังนี้กัน ว้ายหลังนี้ก็ตึก
ไปยัง
หลังนี้ก็ตึกไปเคียง
เนี่ยแค่นี้ละ
เออ เอาเอาเอามันมันพี่น้องมัน
อาจจะถือเลี่ยนหลังในวันนี้
ถึงด้านหลังอีหลี
แถวไหนมาถือเลี่ยนหลัง
เอา เอา
ถือปลาเพิ่น
มาหลังนี้หลังนี้ก็ตึกอีกพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่ออันนี้ก็ตึกอีก
ไอ้ยัง
ไปไปเคียงไปเคียง
เอาหลังนั่นก็ถือกัน
ใจ
ปุ่น อ๋อถือเลี้ยนหลังอีหลีตัวนี้
นี่
อ่า
ใส่หลังใดถืออีก ใส่หลังนี้หลังนี้ก็แม่นอีหลี หลังนี้หลังนี้มันเป็นติงติงเป็นติงติง ไว้บ่ติบ่แม่นขี้ตัวข่อย มาคอย ถ้าบ่คอยปวดปวดเปียดอยู่ ป๊อ ธรรมดาบ่คอยบ่คอยมันจอง ยกขึ้นมันบ่คอย ไปมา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 พี่น้องมา
เหียยังบ่
มามามา พ่อโอ้พ่อพ่อพ่อหลังนี้ หลังนี้กระทึกหลังนี้กระทึกพ่อพ่อ หลังนี้กระทึกไปยัง โอ้ปลาเสียม ปลาเสียม
โอ้
ปลาเสียมปลาเสียม เด้อเด้อพี่น้องแม่พ่อย่านตกน้ำมอมมองนี้มันเป็นมอมนี่มองอัน
ปลาเสี่ยมใหญ่ตัวนี้
เหยียบ ปลาเสียมปลาเสียมปลาเสียมพี่น้อง อืม เสียมเสียม
ปลาเสียปลานัวตัวนี้
หลังนั้นกระทึก พ่อ หลังนี้กระทึก นี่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 
เบิ่ง
จักบ่รู้คือกัน
กระเทียมเลิกเบิ่งเด้อ
โอ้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 อันนั้นเผาเบิ่งกันนะโอ้นี่ปลาเคียงพ่อปลาเคียง
ไปเห็นสิ
ปลาเคียงปลาเคียง มาว่ามึงนี่แม่น้ำเผาไปบ่ได้ถืออีหลีพี่น้องพุ่นน่ะอาจารย์ใต้
ถึงเลย
เออ ไปบ่หันบ่ได้เบ็ดสี่หาหลังอยู่ดอกว่าแม่น้ำเผาไปบ่ได้ ไอ้ใต้ไปผู้เดียวซะมันเป็นน้ำเลิกๆจักหน่อย ไปไปแม่ถ่ายอยู่นี่แม่ถ่ายอยู่นี่
อันถือสิเว้าสู่ฟังดอก
จ้า กันถือห้องแห้ง ถือกเตี้ยเตี้ย
เดี๋ยวถือมือ
เตี้ยว <laughs> โอ้ยหน่อย เป็นไรพ่อทั้งพุ่น
บ่ถือ
โอ้ทั้งพุ่นนั่นเขินบ่ถือก
ไปแม่นไปไปทางพุ่น
แล้วเรียกยีส่วนพุ่นบัดนี้พี่น้องโอ้ยย้อนซ้อนหลายถือกเลี้ยนหลังเอารถพี่น้องไปเกินน้ำกัน
ไปส่งพุ่น
ไปน้ำกันพี่น้อง มาพ่อมาเร็วๆนะกลับขึ้นจะได้ไปสนนั่น จะได้ไปสนทั้งพุ่น เอาเอาเอาพ่อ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 
ยัง
พ่อพ่อปลาถือไปอีกแล้วนี่
เอา
วันนึงก็ถือปลดไปวันนึงนี่ ปลาเสียม โอ้ปลดไปวันนึงนี่
จำได้ว่าอยู่หางรถไถว่าหั่น
หางรถไถดีไหม เอ้ยเอาขันพูดสีมานเป็นสิล่ะเนาะ
เออมือสิมา
มามือสีมานมือสีมาน มาน้ำกันพี่น้องมาน้ำกัน
ครับ
เป็นไดพ่อ เป็นได
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ไปทั้งพุ่นบ่มีโอ้ยพ่อจ๋าอยากให้พี่น้องเขาเห็นน้ำให้ แม่งยังหอยบินแม่ สามโตสี่โตแม่งยังหอย แต่ว่ากล้องแม่นะพ่อเดียวเห็น ตัวตัวนี้แม่ยกเบิ้งมันตายไหมพ่อ
ยังไง
ป่า
อุปาย
ปลาข้อน้อยตาย โอ้ย
เดี๋ยวกินล้อมๆเลย
เตียขี้ดินลำบอมเดี๋ยวมันน้อยมันตาย ท่านแม่เดี๋ยวไปแม่ยังหอยสามที่ตัวแม่ โอ้ยอยากให้พี่น้องเขาเห็นน้ำให้
บรรยากาศทุ่งนาเป็นสิละ
เนาะตอนซ่อน
ยังมีความ
มาอยู่นี่ปลายังพ่อปลายัง
โอ้ไข่เยอะ
ปลาโอ้โห โอ้ถือกิลี โอ้ ปลากระแยง
โอ้อันตรายเลยนี่
โอ้ ปลากระแยง
สัตว์ใหญ่สัตว์เตะตัวนี้
เฮ้ย มวนขนาดพี่น้อง
ในหาแนวมียัง
พ่อพ่อ ปลาถึกที่นั่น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 เดี๋ยวเห็นอยู่
วันปลากระแง่งอีกดิ
<laughs> พุ่นอ่ะดึงดึดดึงดึดดึงดึด ดึงดึดดึงดึด ปลายังบุ ว่าไปเอาเด้อแต่ว่าฟังเสียงอยู่ทั้งพี่แม่ยังเบิ่งกัน นั่นปลายังบุ กระแยงเด้อเบิ่ง แต่ว่าทั้งพี่ก็เป็นเสียงต้มต้มตัวเดียว อุ้ยพ่อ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 พี่กระทึกพี่กระทึก พี่กระทึก อู้อู้ปลาคออันนี้ปลาคอพ่อปลาคอ อู้ตายตายพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องอู้ปลาคอพ่อ อืม นี่ ปลา ปลาคอใหญ่ พี่น้องปลา อืม พ่อมาเอาเด้อเอาเอาขึ้นมาไว้ทาแล้ว ปลาคอใหญ่ อันนั้นปลายังหัน ปลาเสียมโอ้ มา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  มามามานี่แม่พ่อนี่แม่นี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 ่
โอ้โห ตัวใหญ่แท้ตัวนี้
ใหญ่แท้
ว้าโธ่ มีเผาซะว่ามีเผาเอาขึ้นเลยไหม
แล้วเห็นอันก่อน
โอ้
มันย่านมันหลุดมันทรงตัวใหญ่
อืม
โอ
มันเป็นเก้าตัวละมือนี้ มือนี้เป็นเก้ามือนี้เป็นเก้า
อืม
พูดได้หลายคออยู่ตัวนี้
อ่าโอเค
ว่าจะใส่เบ็ดมาเขาก็มันมือนี้ละ
แมนแมนแท้แน่นอน โอ้เบื้องหลังนี่ก็เป็นเป็นจังๆพ่อเป็น เส้นอันนี้เป็นจังๆเป็นเสียกจังๆ โอ้แต่ว่าที่แม่พ่อกล้วยด่าง นี่เด้นี่ด่างด่างบ่นี่แบงสิ
เหลืองตัวนี้
โอ้
นี่ตัวเหลือง
กล้วย กล้วยแหมติโอ้บ่แม่นเออมันหลุด
หลุด
อือแต่ว่าจังจังลังเนาะ มันหลุดมันหลุดพี่น้องมันหลุด
หลังสุดท้ายหลุดสามเอ้า
จ้า
ขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเฮา
จ้า
ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้ค่ะพี่น้องเฮามาเล่าเบ็ดยามคืนคือเก่าเหมือนเดิม
จ้ามันคักมันแน่มื้อนี้
มานครับพี่น้องตั้งแต่ใส่มา คลิปหน้าเฮามาลุ้นกันใหม่มื้ออื่นเช้าสิมานบ่
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ